ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาลทวะในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก แล้วนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการนี้เป็นการตอบคำถามที่ส่งมาจากแฟนรายการ โดยใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการตอบคำถามค่ะคำถามในวันนี้เป็นคำถามของคุณศิวนนท์ซึ่งเป็นแฟนรายการที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่โพสต์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานต้องขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปค่ะ
ใครก็ตามที่ต้องการจะส่งคำถามเพื่อให้เราได้พยากรณ์กันในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องแจ้งก็คือ วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ชัดเจน รวมถึงอาชีพที่ทำอยู่ณขณะนี้ ถ้าหากมีสถานที่เกิดมาด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ พร้อมทั้งคำถามหนึ่งคำถามที่ท่านสงสัย เราจะทำการใช้โหราศาสตร์ในการตอบคำถามเหล่านั้นให้ ซึ่งเราจะรับเพียงสัปดาห์ละหนึ่งท่านเท่านั้น โดยที่เราจะดูจากใครส่งก่อนได้ก่อน แล้วจะไม่มีการเก็บคิวไว้ให้นะครับ ผู้ที่ส่งคำถามเข้ามาคนแรก พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ ทีมงานก็จะตอบให้ในวันอาทิตย์ถัดไปนะครับ และเราก็มีสิทธิพิเศษสำหรับท่านที่เป็น member ผู้สนับสนุน channel ตาลทวพยากรณ์ โดยที่ถ้าหากผู้ที่เป็น member ส่งคำถามเข้ามา เราจะทำการตอบคำถามนั้นก่อน เพราะฉะนั้นมาสมัครเป็น member กันเยอะๆนะครับ และทุกคนที่ส่งคำถามเข้ามา และได้รับการตอบคำถามแล้ว จะต้องรอให้ผู้อื่นส่งคำถามเพื่อตอบบ้าง เป็นระยะเวลา สาม เดือน หรือ สิบสอง เทปนะครับ เพื่อที่ผู้คนจะได้วนกันไป ได้สิทธิ์กันครบถ้วนเนาะ แล้วทุกๆคนที่ส่งข้อมูลเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด เพื่อนำไปผูกดวงนั้น จะต้องยินยอมให้ทีมงานตาลทวะ เปิดเผยดวงและข้อมูลต่างๆ เพื่อวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทางโหราศาสตร์ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อและนามสกุลจริงนะครับ สามารถตั้งชื่อเพื่อให้เราเรียกในคลิปได้ ก็ขอฝากรายการนี้มาร่วมวิเคราะห์ดวงด้วยโหราศาสตร์ไทยไปพร้อมๆกันนะครับ
เจ้าของคำถามในวันนี้คือคุณศิวนนท์ทีมงานขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณนนท์นะคะ คุณนนท์เกิดวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลาตีห้ายี่สิบสามนาทีที่จังหวัดแพร่ เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันศุกร์แรมเก้าค่ำเดือนสี่ปีเถาะ อายุ สามสิบหก ปีเจ็ดเดือน อาชีพรับราชการ เมื่อผูกดวงวางลัคนาแล้วเจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีกุม เป็นราศีธาตุลม มีสัญลักษณ์เป็นหม้อน้ำ ทำนายตามราศีได้ว่าคุณนนท์เป็นคนผันผวนแปรเปลี่ยนง่าย เก็บข้อมูลเก่งและรักษาความลับได้ดีการดูพื้นดวงสิ่งแรกคือดูดาวที่สถิตในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อดูว่าเรื่องหลักๆสิบสองเรือนชะตานั้นมีดาวที่กำหนดศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้าง เราจะมาไล่ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงวินาศะดังนี้ค่ะภพที่หนึ่งคือตนุนะคะ หมายถึงตนเองวาสนาและตัวตนที่แท้จริงของเจ้าชะตา มีดาวสามดวงคือพุธอาทิตย์และราหู เราดูจากดาวที่อยู่ใกล้ลัคนามากที่สุดก่อนนะคะ ดาวพุธอยู่ใกล้ลัคนามากที่สุด ทำให้เจ้าชะตามีความเป็นพุธมากกว่าดาวอื่นๆ คือเป็นคนชอบพูดชอบเจรจา คิดสรตะบวกลบคูณหารก่อนที่จะพูดเสมอ ทำสิ่งใดมองเป็นประโยชน์และความคุ้มค่ามาก่อน ถ้าไม่คุ้มหรือไม่มีประโยชน์ก็จะไม่พูดออกไป ต่อมาดาวดวงที่สองที่อยู่ใกล้เป็นลำดับต่อมาคือดาวอาทิตย์ได้ทำเนียบประ ส่งผลให้เป็นคนรักเกียรติรักยศสุภาพอ่อนน้อมใฝ่รู้ใฝ่เจริญมีระเบียบวินัย แต่ความเป็นอาทิตย์ไม่ค่อยจะต่อเนื่องหรือแข็งแรงมีเป็นช่วงๆขาดๆหายๆเพราะว่าดาวเป็นประนั่นเอง ต่อมาดวงสุดท้ายในภพตนุอยู่ห่างจากลัคนามากที่สุดได้แก่ดาวราหู ราหูเป็นเจ้าแห่งลมพายุ เป็นความลุ่มหลงและมีการเปลี่ยนแปลง ราหูถึงแม้จะอยู่ไกลแต่ได้ทำเนียบเกษตร อีกทั้งอยู่ในราศีธาตุลมเป็นธาตุเดียวกันกับดาวราหู ทำให้พระราหูของดวงนี้มีกำลังแรงแข็งกล้า เจ้าชะตาจึงเป็นคนไม่ชอบเรื่องกฎเกณฑ์ มีอารมณ์หุนหันพลันแล่น ไหวพริบปฏิภาณดี สามารถแก้ไขปัญหาได้สารพัด ชอบติดต่อกับคนจำนวนมากๆด้วยความวุ่นวายโกลาหล เป็นคนเสียหน้าไม่ได้ เข้าทำนองที่ว่าชิบหายไม่ว่าได้หน้าไว้ก่อนนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าดาวที่ภพตนุของคุณนนท์มีคุณสมบัติแตกต่างกันชัดเจน และมีความขัดแย้งกันเอง ซึ่งทีมงานจะอธิบายเรื่องนี้ในหน้าที่ห้านะคะ ภพที่สามคือภพสหัชชะหมายถึงเพื่อนพี่น้องและสิ่งแวดล้อมรอบตัวมีดาวสองดวงนะคะ เป็นพฤหัสบดีและดาวศุกร์พฤหัสได้ทำเนียบราชาโชคโคจรเสริฐทำนายว่าเจ้าชะตาเรียนด้วยความสบายอย่างราชา มีคนส่งเสียให้เรียนโดยไม่ต้องลำบาก เป็นคนที่เรียนเร็วรู้เร็วแล้วก็เข้าใจเร็วกว่าผู้อื่น เจ้าชะตามักจะมีเพื่อนอายุมากกว่า ดูแก่กว่า มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ดี และเจ้าชะตามีปัญญาดีกว่าเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ต่อมาดาวศุกร์ได้ทำเนียบประโคจรปกติทำให้เจ้าชะตาเป็นคนมีอัธยาศัยดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีเพื่อนมาก เป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก แต่ศุกร์เป็นประจึงไม่ใช่คนหน้าเป็นนะคะ บางวันก็ทำหน้าบูดบึ้งไปได้เหมือนกัน ทีนี้พอรวมกันห้าหกนี่เป็นคู่แข่งขันคู่เร่งรีบ เจ้าชะตาจึงมักต้องยื้อแย่งแข่งขันกับคนรอบข้าง คนรอบข้างเป็นคนที่มีความรู้ รู้มากทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ และมักอยู่ในสภาวะที่ต้องเร่งรีบอยู่เสมอ ภพที่มีดาวต่อมาคือภพที่เจ็ดภพปัตตนินะคะ หมายถึงคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วน มีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุด พระเกตตกปัตตนิหมายถึงคู่ครองมีบุญมาก โดยมากเจ้าชะตาจะแต่งงานยาก เพราะว่ามีคู่อธิษฐานกันมาตั้งแต่อดีต ต้องเจอกับเนื้อคู่ตัวจริงเท่านั้นถึงจะแต่งงานได้ภพที่สิบเอ็ดคือภพลาภะหมายถึงลาภผลความสำเร็จสิ่งที่ได้รับ และสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ภพนี้มีดาวสี่ดวงเลยนะคะ มีอังคารจันทร์เสาร์และมฤตยู จันทร์ตกลาภะไม่มีทำเนียบมักจะได้ลาภเป็นของกินของฝากหรือของเล็กๆน้อยๆ อังคารตกลาภะไม่มีทำเนียบโคจรปกติ เจ้าชะตาจึงมักจะได้ลาภเป็นการกินการเที่ยวสนุกสนาน อีกดวงหนึ่งนะคะ เสาร์ตกลาภะไม่มีทำเนียบโคจรปกติทำให้เป็นคนไม่มีลาภลอย ทำสิ่งใดสำเร็จยาก ต้องลำบากนะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจและมักจะเหนื่อยฟรีอยู่บ่อยๆ ดวงสุดท้ายนะคะ มฤตยูตกลาภะโคจรปกติ มักจะได้ลาภจากคนตาย ได้เงินจากคนตาย หรือได้ในของที่คนเขาไม่อยากเสีย ส่วนภพอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงก็คือภพที่สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ และ สิบสอง ไม่มีดาวนะคะ ความหมายของดาวและภพก็ครบทั้ง สิบสอง เรือนชะตาตามที่กล่าวมาค่ะ
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมา คือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ อ้างอิงจากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์คือ พระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ นระเอกะจตุอัมพุ กีตะสตะปัสสวทศ ดวงของคุณนนท์ลัคนาอยู่ที่ราศีกุม เป็นราศีประเภทนระ และมีดาวกุมลัคนา จึงถูกต้องตามเกณฑ์ นระเอกะ ที่แปลว่า บุคคลที่ลัคนาราศีประเภทนระห้าราศี คือ มิถุน กัน ตุล ธนู และกุม เมื่อมีดาวเป็นหนึ่งกับลัคนา หรือภพตนุจึงถูกต้องตามเกณฑ์นั่นเอง พอเรารู้ว่าได้องค์เกณฑ์ สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อมา คือดาวใดที่ได้องค์เกณฑ์ ก็จะมีคำทำนาย ตามตำราเฉพาะดาวนั้นๆ เมื่อเราดูดาวที่เป็นองค์เกณฑ์ มีถึงสามดวง คือดาวพุธ อาทิตย์ และราหู เรามาดูทีละดาวกันนะครับ อาทิตย์ในตำรากล่าวว่า สุรกินทังชัยสิทธัง แปลว่าพระอาทิตย์เป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรูทั้งปวง ดาวพุธในตำรากล่าวว่า พุทธกินทังกุดุมพิกัง แปลว่าพระพุธเป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะเป็นกระดุมพี มีทรัพย์อุปโภคบริโภคมาก ดาวราหูในตำรากล่าวว่า ราหูกินทัง อาสาทิสัง แปลว่าพระราหูเป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะมีคุณและยศวิเศษต่างๆ หาผู้เสมอหรือหาคนเทียบได้ยาก นอกจากนี้ ดวงนี้ไม่มีดาวที่ช่องเบียน คืออริมรณะวินาศะ ความเจริญความสำเร็จจึงไม่เสื่อมถอยลง สมบูรณ์ตามตำราขององค์เกณฑ์นะครับ ดวงที่ได้องค์เกณฑ์เป็นดวงที่มีบุญวาสนา หาได้ยาก ทำนายว่าคุณนนท์จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
การดูพื้นดวงลำดับต่อมาเราก็มาดูดาวที่ภพตนุหรือดาวกุมลัคนานะคะ เนื่องจากดวงนี้มีดาวกุมลัคนาสามดวงเป็นดาวที่ได้องค์เกณฑ์นระด้วย ทีมงานจึงขอโฟกัสให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ และสืบเนื่องจากการดูผลของดาวบวกเรือนชะตาในหน้าที่สาม เราก็จะเห็นได้ว่าดาวแต่ละดวงมีความแตกต่างและขัดแย้งกันเอง ในตอนนี้เราจึงมาดูผลของดาวกระทบกันในภพตนุค่ะดาวแรกคือดาวพุธไม่มีทำเนียบอยู่ใกล้ลัคนามากที่สุดนะคะ ห่างกันเพียงสององศาสี่สิบหกลิบดา เจ้าชะตาจึงคิดสระตะเก่งต้องบวกลบคูณหารก่อนที่จะพูดออกไป สิ่งใดไม่มีประโยชน์ก็ไม่พูดออกไปง่ายๆ ต่อมาอาทิตย์นี่ได้ทำเนียบประห่างจากลัคนายี่สิบองศาห้าสิบเจ็ดลิบดา ส่งผลถึงลัคนาไม่มากเพราะดาวเป็นประมีกำลังอ่อน เจ้าชะตาเป็นคนรักเกียรติ ยิ่งในศักดิ์ศรีมีวินัยแต่ก็ไม่เคร่งครัดมากนักพอเรามาดูดาวคู่หนึ่งสี่เป็นคู่กลางๆนะคะ ไม่ใช่คู่มิตรและไม่ใช่ศัตรู หนึ่งสี่ทำให้เจ้าชะตาเป็นปัญญาชน ใช้สมองในการทำงาน เก่งในเรื่องงานเอกสารหรืองานสัญญา ต่อมาคือดาวราหูได้ทำเนียบเกษตรห่างจากลัคนา ยี่สิบสอง องศาเก้าลิบดา นับว่าห่างกันเกือบหนึ่งราศี ราหูนี้เป็นดาวธาตุลม ได้ทำเนียบเกษตร อยู่ในราศีธาตุลม มีกำลังแรงแข็งกล้า ส่งผลถึงลัคนาและดาวที่ร่วมราศีดังนี้ค่ะ ดาวราหูส่งผลถึงลัคนาทำให้เจ้าชะตาไม่ชอบกฎเกณฑ์ข้อบังคับ มีความดุดันเจ้าอารมณ์ ผันผวนรวดเร็ว ปฏิภาณไหวพริบดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้สารพัด เชื่อมั่นตนเองสูงและเอาใจตนเองเป็นใหญ่ มีความลุ่มหลงงมงายในบางเรื่องอยู่เสมอ พออาทิตย์มาเจอกับราหูเนี่ยนะคะ ราหูแข็งแรงเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกัน อาทิตย์กับราหูคือกลางวันกับกลางคืนอยู่ร่วมกันไม่ได้ เจ้าชะตาจึงมักมีการโยกย้ายถิ่นฐานบ้านช่อง หรือไม่ก็ต้องย้ายงาน ถ้าไม่ย้ายงานก็ถูกย้ายแผนก และมีปัญหาเรื่องฟืนไฟอยู่บ่อยๆ คู่ต่อมาแปดสี่ก็เป็นคู่ศัตรูนะคะ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนปากร้าย พูดจาแรงด่าเก่ง มักมีวิวาทะด้วยวาจาเป็นประจำ เป็นคนดื้อใครพูดก็ไม่เชื่อนะคะ ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองเท่านั้นจึงจะเชื่อราหูจะมาทำลายการพูดจาอ่อนหวานของดาวพุธให้หายหรือลดน้อยถอยลงไป พอรวมกันสามดวงนะคะ หนึ่งสี่แปด ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นจอมทุ่มเท ทำสิ่งใดก็ทุ่มเทอย่างมาก เทหมดหน้าตัก ทุ่มเททั้งกำลังกายใจอยู่เสมอ
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมา คือดูว่าได้รูปลักษณะพิเศษหรือไม่ ดูตามรูปจะเห็นได้ว่า ดวงนี้มีดาวที่สามราศีธาตุไฟ คือ หกห้า ที่ราศีเมษ เกตที่ราศีสิงห์ และ สองสามเจ็ดศูนย์ ที่ราศีธนู ภพของตรีโกณก็คือ ภพสหัชชะ ปัตตนิ และลาภะ จึงเรียกว่าตรีโกณปัตตนิ หมายถึงเจ้าชะตามีกิจการที่ทำโดยหุ้นส่วน คนรัก คนสนิท หรือกิจการของครอบครัว ดาวในตรีโกณประกอบไปด้วย ห้าหก บวกกับเกต บวกกับ สามสองเจ็ดศูนย์ ถ้าหากเรานำดาวเหล่านี้มาจัดเป็นก๊กเหล่า เราก็จะได้ว่า สองห้าหก เป็นก๊กเศรษฐี สามหกเจ็ด เป็นก๊กโจร ห้าเก้าศูนย์ เป็นก๊กวิญญาณ ดังนั้นเมื่อเราแปลความหมายให้เป็นลักษณะของกิจการ จึงได้ว่ากิจการที่ทำการค้าเพื่อแสวงหาผลกำไรก็ได้ กิจการที่ปล้นหรือฉกฉวยโอกาสช่อฉนเป็นกลโกงต่างๆก็ได้ กิจการที่เกี่ยวกับความเชื่อ ความศรัทธา ความรู้ที่ลึกลับซับซ้อนก็ได้
เนื่องจากดวงนี้นะคะมีดาวทั้งหมดอยู่ในสี่เรือนชะตาเท่านั้น คือดาวที่ลัคนากับอีกสามช่องนะคะที่เป็นตรีโกณปัตตนิ ส่งผลให้ดาวทั้งสิบดวงโยกถึงลัคนาหรือส่งผลถึงลัคนานั่นเอง การมีดาวถึงลัคนาหลายดวงนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เรามาดูดาวที่กุมลัคนากันก่อน ข้อดีที่มีดาวกุมลัคนาหลายดวงก็คือ เจ้าชะตาจะมีความสามารถหลายอย่าง มีหลายหน้าเล่นได้หลายบทบาทเจ้าชะตาจะมีบารมีสามารถบริหารจัดการคนจำนวนมากๆได้ ถ้าได้ก๊กเหล่าก็จะยิ่งดี แต่ถ้าดาวนั้นไม่ถูกกันก็จะมีข้อเสีย ข้อเสียก็คือดาวขัดแย้งกันเอง เกิดความขัดข้องในตัวเอง ทั้งความคิดวิสัยทัศน์และลักษณะนิสัย ต่อมาเรามาดูดาวที่โยกถึงลัคนานะคะ คนที่มีดาวโยกถึงลัคนาหลายๆดวง ก็จะมีผู้คนและเรื่องราวมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเรามาดูข้อดีกันก่อน ข้อดีของดาวที่โยกถึงลัคนาหลายๆดวงก็คือ พอดาวไปรวมกันได้ก๊กเหล่า เจ้าชะตาก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมาก ถ้าโชคร้ายก็จะไม่ตกต่ำ เพราะมีดาวหลายดวงที่มารอรับ ส่วนข้อเสียของดาวโยกถึงลัคนาหลายๆดวงก็คือ จะมีทางเลือกเสมอบนเส้นทางชีวิต ซึ่งบางคนก็ชอบ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทางใดดีกว่า ถ้าโชคดีนะคะคนที่ดาวโยกถึงเยอะๆมันก็ดีไม่สุด เพราะว่ามันจะมีดาวอื่นมาคัดค้านคานอำนาจไว้ จึงสำเร็จสูงสุดได้ยาก สำหรับคุณนนท์นะคะ ดาวได้ครบทุกก๊กเหล่า แสดงว่าคุณนนท์มีพรรคพวกทุกวงการ และหนึ่งสี่แปดก็เป็นส่วนหนึ่งของดาวก๊กดังนี้นะคะ หนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ด อยู่ที่ภพตนุสหัชชะลาภะ ก็คือถ้าเจ้าชะตาจะมีเกียรติยศนะคะ ต้องอาศัยเพื่อน แต่ก็จะมาขัดกับตนเองที่เป็นดาวราหู ทีนี้เรามาดูก๊กเศรษฐีสองสี่ห้าหกนะคะ อยู่ที่ภพตนุสหัชชะลาภะ คือถ้าจะเป็นเศรษฐีก็ต้องอาศัยเพื่อน แต่ก็มาขัดกับตัวเองนะคะ ที่เป็นอาทิตย์และราหู ทีนี้เราดูก๊กโจรนะคะ ได้ครบก๊กโจรสาม หกเจ็ดแปด ที่ตนุสหัชชะลาภะ คือจะเป็นโจรก็ต้องไปอาศัยเพื่อนเหมือนกัน แต่ก็มาขัดกับตัวเองที่เป็นอาทิตย์และพุธซึ่งไม่ชอบโจรนะคะ ต่อมาก็คือดาวก๊กวิญญาณ ห้าแปดเก้าศูนย์ นะคะ อยู่ที่ภพตนุปัตตนิสหัชชะลาภะ อันนี้ก็หมายความว่าหากเจ้าชะตาทำเพื่อผู้อื่น อุทิศตนเสียสละ จึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ดวงนี้ ต่อมานะคะ ทีมงานได้ดูเรื่องทักษะพยากรณ์ก็เพราะว่าคุณนนท์เนี่ยถามมาในเรื่องนี้ ทีมงานต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าไม่ค่อยเก่งในเรื่องทักษะแล้วก็ไม่เคยใช้ในการพยากรณ์ เพียงแต่ศึกษามาเป็นพื้นฐานเท่านั้น หากทำนายผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ทีมงานตาณฑวะต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ตามภูมิความรู้เท่าที่พอจะมี ดาวที่กลุ่มลัคนานะคะ ในเรื่ององค์เกณฑ์เนี่ยถือว่าคุณนนท์ได้องค์เกณฑ์ถึงสามดวง อาทิตย์เนี่ยถือว่าจะมีชัยชนะเหนือศัตรูทั้งปวง สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะคะ ดวงนี้พุธก็คือเป็นกระดุมพีหมายถึงพ่อค้านะคะ พ่อค้าคือชนชั้นกลาง มีทรัพย์สินอุปโภคบริโภคมาก ก็คือร่ำรวยนั่นเอง ราหูนะคะ หมายถึงมีคุณและยศวิเศษหาผู้เสมอบ่มิได้ ก็คือเป็นคนเก่งมากนะคะ หาคนเทียบฝีมือนี่ได้ยาก พอเราดูแบบนี้ก็ถือว่าดีสิ้นข้อสงสัย ถ้าหากจะมีตำหนิหรือข้อบกพร่องก็คือ ทั้งสามดาวนี้เป็นคู่ศัตรู ทำให้มีความขัดแย้งขัดข้องนะคะชีวิตมีอุปสรรคมาก ชีวิตจึงไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่กลับเป็นเส้นทางที่มีขวากหนามมากนั่นเอง พอเรามาดูทักษะนะคะ เกิดเช้ามืดวันเสาร์ ตามโบราณท่านให้นับว่าเป็นวันศุกร์ จึงมีศุกร์เป็นบริวาร อาทิตย์เป็นอายุ แล้วก็ไล่เรียงไปตามแผนภูมิทักษะในวงกลมทางด้านขวาที่แสดงไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ทีมงานได้ทำการเทียบช่องของทักษะกับช่องของจักรราศีไว้ด้วย เพื่อให้เห็นน้ำหนักและดีเสียได้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อเราดูอาทิตย์เป็นประได้องค์เกณฑ์ แต่ทักษะได้เป็นอายุ ทำให้อาทิตย์หย่อนกำลังลงไปอีก เรื่องความเป๊ะ เรื่องวินัยความสุภาพอ่อนน้อม และความหยิ่งในศักดิ์ศรีจึงมีน้อยลง พอเราดูพุธได้องค์เกณฑ์ แต่ทักษะเป็นมูละ ก็ไม่ส่งเสริมหรือลดทอนนะคะ ถือว่าดาวพุธนี้เป็นเรื่องเงินทอง เรื่องทรัพย์สินเงินทองที่มีก็จึงเท่าเดิม ทีนี้พอเราดูราหู ราหูเป็นเกษตร แต่ในทักษะนี้เป็นกาลกินีทำให้ความวุ่นวายโกลาหลและการผันผวนเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินแบบราหูนี่มันด้อยลงไปนะคะ หรือทำนายอีกอย่างว่าการทำตัวแบบราหูคือถืออารมณ์ตนเป็นใหญ่ไม่ยึดกฎเกณฑ์ ใครตามเราอยู่ใครขวางกูตายแบบนี้นะคะ แทนที่จะทำให้สูงส่งเป็นที่ศรัทธาชื่นชอบ ก็อาจจะสร้างความเสียหายนะคะ กลับกลายเป็นกาลกินีขึ้นมาได้ นอกจากนี้นะคะ การดูทักษะเมื่ออายุและกาลกินีกุมลัคนาต้องทำนายว่าเจ้าชะตามีโรคภัยเบียดเบียนบ่อยๆนะคะ หรือจะมีโรคประจำตัว อันนี้ถ้าคุณนนท์มีหรือเปล่าลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็มักจะพบกับศัตรูอุปสรรคและความพินาศเสียหายอยู่บ่อยครั้ง คือเป็นดวงแรงนะคะ ดีก็ดีแต่ว่ามีอุปสรรคเยอะค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณศิวนนท์นะครับ คุณศิวนนท์นั้นส่งคำถามมาว่าสำหรับดวงนี้อาทิตย์เป็นประราหูเป็นเกษตร แต่ทักษาเป็นกาลีครับ ดีหรือร้ายเช่นใดครับ เอาล่ะ เราจะมาคุยกันก่อน อันนี้เป็นความรู้ของทีมงานตาลทวะ เราจะขอพูดเช่นเดิมว่าเราพูดในสิ่งที่เรารู้ แต่มันตรงหรือไม่ตรง มันแล้วแต่คนฟัง ถ้าหากมันไปขัดกับความรู้ที่ใครร่ำเรียนมา ทีมงานตาลทวะก็จะต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แต่สิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมานั้นคือ เราจะต้องดูดวงจากราศีก่อน และปิดหัวท้ายด้วยทักษา เพราะฉะนั้นถ้าหากดาวจากราศีว่าดี แต่ทักษาบอกไม่ดี มันแปลว่าดีแต่ไม่สุด แต่ถ้าหากว่าดาวในจากราศีว่าร้าย แต่ทักษาว่าดี มันก็ไปพลิกดาวจากราศีมาไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทีมงานตาลทวะดูดาวจากราศีไปตลอด เพราะว่าต่อให้ไม่เอาทักษะมาครอบด้วย มันจะเป็นการบิดหัวบิดท้ายออกไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งสำหรับการพยากรณ์เรื่องที่สำคัญขึ้น เราก็จะนำมาใช้ เช่น การเปลี่ยนชื่อ ออกแบบลายเซ็น หรือเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายต่างๆ การพยากรณ์ในเรื่องที่สำคัญเหล่านี้ เราถึงจะใช้ทักษะหรือองค์ประกอบอื่นๆใดๆก็ตาม มาประกอบในการพิจารณาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับทีมงานตาลทวะในการอ่านดาวบนจักรราศีนั้น เราก็อ่านบนจักรราศีไปเลย ราหูเป็นเกษตรทับลัคนาว่าดีก็คือดี แต่เจออาทิตย์อ้าวกลายเป็นคู่ศัตรูไปแล้ว เพราะฉะนั้นระหว่างอาทิตย์เป็นประกับราหูเป็นเกษตร ก็ต้องทายว่าราหูใหญ่กว่า ในเรื่องความมีระเบียบวินัย เทียบกับความพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นั้น เราก็มักจะใช้ความฉลาดในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เสมอ แต่ว่าดวงนี้มันไม่ได้สามารถพิจารณากันได้ง่ายๆแบบนั้น ถ้าเรามองแค่อาทิตย์กับราหูมันก็เป็นแบบนั้น แต่ดาวที่ทับลัคนามันก็มีพุธด้วย สถานการณ์มันก็เลยเปลี่ยนไปเล็กน้อย ราหูเจอคู่ศัตรูสองดวง อาทิตย์เป็นศัตรูกับราหู พุธก็เป็นศัตรูกับราหู เพราะฉะนั้นเจอศัตรูสองดวง ลดหลั่นกันไปฝั่งละครึ่ง เพราะฉะนั้นราหูไม่ได้แข็งแกร่งกว่าแล้ว ถือว่าสูสี เวลาเรากำลังจะทำอะไรที่ไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกไปด้วยความลุ่มหลงของราหู เจออาทิตย์มันจะดีเหรอ สิ่งที่ทำมันไม่ถูกนะ เจอพุธโอ้ยมันไม่คุ้มค่าเลย คิดไปคิดมา พลังอำนาจของดาวราหูก็ถูกลดหลั่นลงมาตามลำดับ อีกทั้งยังมีเกตที่เล็งมาจากราศีสิงห์ เกตเนี่ยเดิมที่ช่วยดาวสุภเคราะห์ทุกดวง แต่พอเจอบาปพเคราะห์อย่างดาวราหูปุ๊บ มันจะไปลดทอนอำนาจของเขาซะอย่างนั้น เกตเจอราหูเป็นคู่แห่งหัวหางเจอกันทำให้ราหูไม่ดิ้นรนไปหาอะไรอีก ทั้งๆที่ดาวราหูเป็นดาวที่ควรจะดิ้นรนไปสู่ที่ไหนสักแห่งอยู่เสมอ มันก็เลยกลายเป็นว่าในสิ่งที่เราอยากจะทำมันไปได้ไม่สุดเพราะมันเจอสิ่งที่ถูกห้ามไว้เยอะ แต่แน่นอนสิ่งที่มาห้ามไว้นั้นมันส่งผลถึงการเป็นตรีโกณ เพราะฉะนั้นอะไรที่คนมาห้ามห้ามไว้เนี่ยดีทั้งนั้นน่ะแหละ เพราะยังไงซะมันเป็นตรีโกณ มันเป็นสิ่งที่เมื่อเราได้มาแล้ว มันจะคงอยู่กับเราไปต่อได้ เป็นกิจการเป็นอะไรไป แต่แน่นอนทั้งหมดนั้นมันเป็นศัตรู กับดาวประจำตัว ดาวที่อยู่กับลัคนาของเรา เพราะฉะนั้นเราคงไม่ชอบมันหรอก จึงสรุปเป็นความสั้นๆได้ว่า ดวงนี้นั้นอะไรที่ชอบคนอื่นก็ไม่ได้เห็นว่าดี อะไรที่คนเห็นว่าดีนั้นเรากลับไม่ชอบเฉยเลย นั่นก็เป็นการทำนายจากทีมงานตาลทวะนะครับ ก็ขอฝากคุณศิวนนท์เอาไว้เท่านี้
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคำตอบของทีมงานตาลทวะจะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของคำถามและแฟนๆรายการ ไปจนถึงท่านผู้ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของตาณฑวะพยากรณ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ